คือเครียดเป็นเรื่องปกติแต่บริหารความเครียดให้เป็น เครียดได้ คุณจดไปนะครับอันนี้คุณจะใช้ได้ตลอดชีวิตเครียดได้แต่อย่ากังวล เครียดหมายถึงเรายังสนใจสิ่งที่เราทำอยู่ถูกไหมครับข้อที่สองคือเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนกลยุทธ์เลยครับผม ถ้าคุณยังไม่มีในโลกที่คุณทำเหมือนเดิมจะได้ผลใหม่ คุณต้องเปลี่ยนตัวเองวันนี้ออกจากห้องนี้ไปปุ๊บกลับไปเปลี่ยนหมดเลยกลับไปบอกบ้านที่บ้านพ่อแม่พี่น้องคนข้างตัวหมดเลยว่าเฮ้ย54วันนี้อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะใส่ใจโฟกัสอยู่เรื่องเดียวคือจะทำเรื่องนี้โอเคไหม ทรัพยากรที่ดีที่สุดในตลาดเราในพอร์ตเราคือลูกค้าเก่า ลองไปหยิบลูกค้าเก่ามาวางดิ list มาให้หมดเลยนะครับถ้าคุณมีคอมก็ดึงมาท่านคัดลูกค้า A+ แล้วก็ A B C D C D ไม่ต้องมายุ่งมันตอนนี้เอา A+ ก่อน คุณก็ไปพบลูกค้าเก่า ไปพบยังไงครับทำนัด กระบวนที่สองพอได้รายชื่อทำนัดให้ได้คุย และลูกค้าเก่าที่เราไปเจอ สามารถทำให้เขา ถ้าเขา appreciate เราสามารถทำให้เขาไปเจอเขาเป็นศูนย์อิทธิพลได้ พาเราไปเจอลูกค้าใหม่ได้ ไปเจอ แล้วทำนัด แล้วก็ทำนัดให้ได้นะครับนัดเจอให้ก่อน ตัวต่อมาข้อที่4นะครับ อย่างวิทยากรบอกเลยจงอย่าขายแต่จงเล่าเรื่อง มนุษย์เป็นนักซื้อแต่ไม่ชอบถูกขายคุณจดไว้ มนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้เป็นนักซื้อ แต่ไม่ชอบถูกขายแม้คุณอยากขาย ทำให้เขาไงเขาอยากซื้อ ต้องเล่าเรื่อง เล่าสตอรี่มีเรื่องเล่า นั้นเวลาคุณเจอลูกค้าจำคำพูดนี้ไว้ดี เล่าเรื่องให้เป็น ประโยชน์ใดก็ตามที่คุณจะเล่าให้เป็นประโยชน์ที่ลูกค้าฟังแล้วเข้าใจ พูดแบบเข้าใจง่ายๆทำไมต้อง6เดือนทำไมต้อง12เดือนทำไมต้อง120เดือนให้เขาเข้าใจ ทำไมต้องซื้อทุนประกันขนาดนี้ มันมีเหตุผลของมันมา เราชอบเป็นนักเปิดแต่ไม่ปิด รอให้คนอื่นไปปิดซื้อ คุณต้องปิด ปิดโดยการขบวนการเดิมเลยครับ และเฮียให้คอ3ตัว เอาไว้ใช้ได้ตลอดชีวิตเหมือนกัน3ส่วนทำให้คุณตัดสินใจว่าจะขายคนนี้หรือเปล่า1เขาได้ประโยชน์ ถ้าลูกค้าไม่ได้ประโยชน์ไม่ต้องไปขายเพราะเขาจะไม่รักกรมธรรม์ เคลียร์ไหม เขาต้องได้ประโยชน์ก่อนคนแรก สองบริษัทเราต้องได้ประโยชน์ และสามเราไม่ถูกลงโทษ ตัวที่6ครับ ทบทวนว่ามีผู้หวังคนไหนบ้างไหมที่เราเคยไปขาย แล้วไม่ซื้อ ในช่วง54วันอย่างนี้ไม่มีทางเลือกหยิบรายชื่อเก่าๆมาปัดฝุ่นลองโทรดู กับ54วันแบบตั้งใจทำไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ ทำเยอะๆคิดน้อยๆผลจะออก ทำน้อยๆคิดเยอะๆล้มเหลวทันที และจากนี้ไป เอาตัวเลขที่เหลือที่เราจะทำลบทุกวัน ใส่ใจมันทุกวันดูแลเป้าหมายตัวเองไม่ต้องไปสนใจคนอื่น ไม่ต้องไปสนใจ คนอื่นก็จะทำ TOT เรื่องเขาคนอื่นทำ C ฉันทำ MT สนใจเป้าหมายตัวเองสนใจเรื่องของฉัน เรื่องที่เราจะทำ ถ้าท่านทำได้อย่างนี้แบบไม่หยุดใน54วัน ไม่หลอกตัวเอง ท่านจะประสบความสำเร็จใน54วันนี้แต่ผมไม่รู้วันไหน แต่ท่านถึงแน่นอน MDRT ผมการันตีด้วยชีวิตว่าตลอดเวลาเส้นทางนี้ที่อยู่มาไม่มีอะไรที่คนที่อยู่ในธุรกิจนี้ทำไม่ได้ยกเว้นกูไม่ทำ และทั้งหมด อยู่ในมือท่านหวังว่าท่านทุกคนจะห้องนี้จะติด MDRT พบกันที่ MDRT ครับสวัสดีครับ